ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเหมือนจริงๆนะครับคุณผู้ชมหญิงสาวเมื่อสักครู่นี้นะครับหลายคนบอกว่า ตั้งฉายาให้เธอเลยว่าเธอคือโรเซ่เมืองไทย เรื่องราวของเธอครับหลังจากที่เธอไปหน้าเหมือนสาวโรเซ่แบล็คพิงค์เนี่ย ชาวบลิงค์เขาก็ไม่พอใจแหละครับเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นดาวติ๊กต็อกด้วยแล้วหลายคนบอกเธอไปเคลมตัวเองว่าเป็นโรเซ่เมืองไทยมีการรับงานรีวิวสินค้า โกยเงินไปเป็นจำนวนมหาศาลหลายคนบอกนะครับนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างสนั่นหวั่นไหว ตั้งคำถามว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ แน่นอนว่าแฟนคลับของทาง แบล็คพิงค์หรือว่าบลิงค์เนี่ยเขาไม่พอใจกัน นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์นะครับสำหรับดาวติ๊กต็อกสาวคนนี้เนี่ย ที่ใช้คำเคลมตัวเองว่าเป็นโรเซ่เมืองไทยเพราะมีหลายคนเคยบอกว่าเธอเนี่ยหน้าคล้ายโรเซ่แบล็คพิงค์ ซึ่งเธอก็ทำคอนเทนต์ที่แต่งตัวตามไอดอลสาวจริงครับแต่สิ่งที่ทำให้แฟนคลับหรือว่าบลิงค์เนี่ยไม่พอใจก็คงเป็นการที่เธอได้ออกมารับงานรีวิวรวมไปถึงงานเสริมเพื่อสร้างรายได้ต่างๆให้กับตัวเธอเอง โดยมีคนอ้างนะครับว่าอินฟลูสาวคนนี้เนี่ยเธอเพิ่งจะมาติดตามโรเซ่หลังจากที่ตัวเองมีกระแสขึ้นมา นั่นเอง แต่กลับใช้ชื่อเสียงของโรเซ่เนี่ยมาหากินครับ โดยแบรนด์ที่จ้างเธอเนี่ยก็มักจะติดแฮชแท็กไปถึงสาวโรเซ่แบล็คพิงค์ด้วย เนื้อหาคลิปเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดถึงโรเซ่และก็โรเซ่ตัวจริงเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องหรือเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย มีคนบอกนะครับว่าไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยได้เงินหรือเปล่านะแต่ทั้งแบรนด์ทั้งร้านค้าก็พยายามจะ หาคนที่มี image คล้ายศิลปินมาสร้างกระแส หากินกับชื่อเสียงศิลปินจริงๆทำไมต้องติดแท็กโรเซ่ถ้าได้จะเอามาใช้สร้างกระแสถ้าไม่ได้จะเอามาสร้างกระแส แต่ก็มีชาวเน็ตบางกลุ่มครับเขาก็มองว่าไม่ผิดหรอก ใครที่จะอยากจะมาเหมือนไอดอลบ้างที่อยากจะเหมือนไอดอล ไหนๆหน้าตาเหมือนก็แต่งตัวเหมือนนะครับเพราะว่าโรเซ่ก็สวยไม่แปลกไม่ผิดที่ใครจะไปอยากเหมือนเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยก็อยากจะเหมือนศิลปินที่ชื่นชอบ ทั้งนี้นะครับยังมีบางคนเนี่ยก็ส่งกำลังใจให้กับสาวอินฟลูเอนเซอร์รายนี้ที่โดนทัวร์ไปลงไปถล่มไปต่อว่าเหมือนกัน ก็ถามว่าเหมือนไหมผมว่าก็คล้ายนะครับคล้ายแต่แฟนคลับบางส่วนของชาวบลิงค์เนี่ยเขาก็ไม่พอใจเพราะว่าเธอมีการไป หารายได้จากในส่วนนี้นะครับก็ไม่รู้อะไรยังไงนะครับคุณผู้ชมก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ